อ้าวม่วนกันอีกแล้วครับกับบทเพลงนี้นะครับ บทเพลงที่มีชื่อว่า เขาขอ LINE อ้ายขอลาเด้ออีหล่าเอามาฟังครับม่วนๆครับ
เฝ้าส่งลายพายรักฝากให้เธอ กดจากเบอร์เงาเงาผู้สาวบ่อ่านพิมพ์ข้อความบอกเหตุผลบนทางผ่าน กับเหตุการณ์สะดุดช้ำคำว่าเรา เริ่มจากเขาผู้นั้นผ่านเข้ามา อ่านแววตาหวานหวานเหมือนมนเป่า ลุ้นให้เธอบ่เล่นด้วยก็สวยคือเก่า เธอให้เขาเพิ่มเป็นเพื่อนเหมือนเป็นใจ เขาขอลายอายก็เลยขอลา รู้ดีว่าวันหน้าต้องเจออะไร อายกับเขาเทียบฟอร์มบ่ยอมก็พาย มวยแพ้ทางห่างฉันสู้กันบ่ได้ ถามเธอเลือกใครก็ออกอาการลังเล บ่อยากโอเคเครียดเด้แต่ทำไง กดส่งลายซ้ำๆส่งหักพังเพ ขอแค่เลิกใจเลิกคบแบบจบเท่ๆใจดำแท้เด ลายไปเกิดเพราะเธอ บ่อา เขาขอไลน์อ้ายก็เลยขอลา รู้ดีว่าวันหน้าต้องเจออะไร อายกับเขาเทียบฟอร์มบ่ยอมก็พาย มวยแพ้ทางห่างฉันสู้กันบ่ได้ ถามเธอเลือกใครก็ออกอาการลังเล บ่อยากโอเคเครียดเด้แต่ทำไง กดส่งไลน์ซ้ำๆส่งหักพังเพ ขอแค่เลิกใจเลิกคบแบบจบเท่ๆใจดำแท้เด ลายไปเกิดเพราะเธอ บ่อา
ครับก็จบไปครับเพลงนี้ครับ ในบทเพลงม่วนๆเขาขอไล่อ้ายขอลานะครับก็จบไปแล้วนะครับ รอ รอฟังรอเบิ่งจากคลิป ต่อไปก็แล้วกันนะค่อยติดตามนะครับค่อยติดตามกันแล้วกันนะครับ หาภาพสวยๆโดยเฉพาะสาวลาวครับสวยๆจากประเทศเพื่อนบ้านเฮา ให้ได้มาได้เบิ่งได้ฟังเพลงไปนำนะครับให้ได้ฟังเพลงไปนำเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ ขอยุติไว้เพียงแค่นี้รอ เบิ่งอีกต่อไปครับ คลิปต่อไปครับ